ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะคะวันนี้ก็จะมา
วันวันนี้จะมาทำอาหารเย็นนะคะ
แกง หนวดปลาหมึก
เมนูอะไรครับ
หนวดปลาหมึกแกงหนวดปลาหมึกสมัยเด็กชอบกินมาก
แกง ปลาหนวดปลาหมึกใส่
ใส่เออชะอม
ชะอมนะคะ เครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ
ก็เครื่องปรุง ก็มี พริกอยู่ตรงนี้เกลือเกลือนิดนึงชูรสแล้วก็
เกลือ ชูรส พริก
พริก
อันดับแรกครับ
ตำพริก
ใส่หม้อนะคะ ตั้งไฟนะคะ
แล้วก็ตำพริก
ยานกันตายนะยานกันตายใส่เฮยานั่นนะ
แล้วก็
ดูท่าตำพริกนะคะ ให้มันแหลกครับ ให้มันแหลกตามดีๆครับ
ใช้พริกแดงสามเม็ดนะคะ
รสชาติ พริก
ก็จะเผ็ดปานกลาง
เมนูนี้คือเมนูอะไรน้อ
เมนูสมัยนี้
ชื่อ
นะแกงปลาหมึกใส่
เม
ชะอม
แกงปลาหมึกใส่ชะอมนะคะ
ภาษาไทยก็ ปลาหมึกใส่อีตุ
พอแล้ว พอแล้วซ้ำนี้กะ
ไม่ใช่อีตุ
พอดีกินกับเลยพริกนะ ก็ตามพอหยาบๆนะคะ ไม่ละเอียดมาก
ปลาร้าอยู่อ่ะเจ็บ
แล้วก็พริกนะคะ ใส่ลงไปในหม้อนะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงครับ
เดี๋ยวตักให้หมดก่อน
เครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ
นี่
ก็มีเกลือ
เกลือนิดนึงแล้วก็ชูรสนะคะ
ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็มีอะไรบ้างครับ
แค่นี้แหละอ้อลืมปลาร้า
ต้องใส่น้ำปลาร้าด้วยนะครับ นัวนัวสองช้อนเลยครับ โอ้โห ใส่ โอ้โห มัน โอ้โห ดูหน่อยนะครับ โอ้โห ใส่ลงไปเลยครับ
เอาให้มันคนกับอันนั้นนำ
นัวนัวนะครับน้องเล็บชอบมากเลยนะคะ ปลาหมึก แกงใส่ชะอม ใส่ปลาร้ามันจะรสชาติแบบ อร่อย กลมกล่อมนัวนัวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ปิดฝาให้น้ำเดือดนะครับ
ก็ ปิดฝาให้น้ำเดือดนะ
ทิ้งไว้สักประมาณห้าถึงสิบนาที เมนูนี้ไม่นาน ครับเมนูก็ชอบมากนะคะเพราะว่าเป็นเมนูสมัยที่ชอบมากเพราะว่าหนวดปลาหมึกก็จะกรุบกรุบ
หนวดปลาหมึกกรุบกรุบนะคะ น้องเดฟบอกว่า
นี่นะครับ
ชะอมเล็กน้อยนะคะ
เพราะว่ามันแก่ ก็จะเอาเปิดฝาก่อนนะคะแล้วก็ ใส่ปลาหมึกลงไป
ใส่ปลาหมึกลงไปนะครับ
สักสามนาที
คนเลยครับ
สักสามนาที
ใส่ชะอมลงไปเลยครับ
ใส่ชะอมเลยเหรอ
มันจะได้สุกพร้อมกันนะครับ ปลาหมึกมันจะสุกเร็วครับ
ครับก็ใส่พริกขึ้นเข้าไปอีกสองเม็ดนะครับ ตำพริกพอหยาบๆนะครับสองเม็ดที่แล้ว เพราะว่าแม่บอกว่า
ก็ให้หม้อมันเดือดให้หมึกสุก
มันไม่เผ็ดมันไม่อร่อย หอมชะอมมาก
ก็ทิ้งไว้ประมาณสามนาทีนะคะ
ครับก็สุกแล้วนะคะ สุกแย่ว
ค่ะก็สุกแล้วนะคะ
ปิดแก๊ส
ปิดแก๊สนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ
ตักไม่ให้แม่ตัก ครับก็จะให้แม่ตักนะครับ คิดถึงมากเมนูนี้
คิดถึงอะไรครับ คิดถึงมากเมนูนี้
หอม
หอม หอมวะ
ใช่
โอ้โห
น้ำก็จะขุ่นๆปลาหมึกเพราะว่ามันมีหมึก
ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วไงหมึกก็
<laughs> ไม่มีเท่าไหร่
เป็นแม่น้ำจะเหลือเยอะมากน้องเดฟจะตำ
แม่ก็จะตัด ตอนเจียว
เรื่องเจียวเพราะว่ามันอร่อยดี
โอ้ ต้องพักอันนี้ก็เด็ก
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับน้องเดฟเดี๋ยวนะครับเดฟนะหยุด
อีกชิมเบิ่ง
ผมมาทานข้าวด้วยกันนะคะ
อร่อยไหมครับแซ่บอยู่บ่น้องเดฟ
อืม
อือว่าค่ะ
ดูก่อน
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ดูก่อน
โอ้โห
อืมร้อน
ดูเหมือน มันร้อนนะคะน้ำตาไหลแล้วนะคะตอนนี้ กินไปร้องไห้ไปนะคะเพราะ ด้วยอะไรไม่รู้โอ้โหด้วยความแซ่บหรือว่ามันร้อนนะคะ
หอม อร่อย
ก็จะมียำด้วยนะคะ
แต่มันร้อน
ยำแล้วก็แกงปลาหมึกนะคะ มาทานข้าวกับน้องเดฟนะคะส่วนแม่ผู้ใหญ่ก็อิ่มแล้วนะคะ สู้น้องเดฟไม่ไหวนะคะ ใช่ไหมน้องเดฟ เนี่ยค่ะน้องเดฟจะชอบมาก เป่าก้อนมันหอนกะ อือหือ เป็นอะไร ไปเผลอ
ครับก็
เผ็ดมากไหมครับหรือว่ายังไง
ไม่ค่อยเผ็ด
ไม่ค่อยเผ็ดนะคะ
แต่มันร้อน
มันร้อนก็เป่าให้มันเย็นครับ
ทั้งร้อนทั้งเผ็ดรวมกันเป็นร้อนมาก
โอ้โหทั้งร้อนทั้งเผ็ดรวมกันเป็น ร้อนมาก เมื่อกี้ก็ทำไมบอกว่าไม่เผ็ด
อืม
หืม <laughs> โอ้โหน้ำตาไหล <laughs> อันนี้ก็ยำรสแซ่บนะคะยำนี่ก็จะเผ็ดมากใช่ไหมครับหรือว่ายังไงยำก็ไม่เผ็ด หืม
มันไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดนะคะ เป็นยำอะไรครับนี่ ยำรวม
มิตรทะเล
ยำรวมนะคะนี่ ก็มีอะไรบ้างในนี้
ตีนไก่
โอ้มีตีนไก่มีหมูยอมีปลาหมึกใช่ไหมครับมีกุ้งด้วยไหม
มีกุ้งแต่กินแล้ว
ก็รสชาติเป็นไงบ้างครับยำ
อร่อย
อร่อยมีรสเปรี้ยวรสหวานรส อะไรบ้างไหมเผ็ดไหม
มีเผ็ดนิดนึง
เผ็ดนิดนึงแล้วยำกับแกงปลาหมึกอะไร น้องเล็บชอบมากกว่ากันครับ
แกงปลาหมึก
แกงปลาหมึกนะคะเพราะว่าแกงปลาหมึกก็จะหมดแล้วยำยังเหลือเยอะเลยนะคะ
นะคะ
อย่ากินหลายน้ำทองก็
แต่ก็จะเป็น ถ้าทานเยอะเป็นท้องแต่ก็จะเป็นชูชก <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
เอาอะไรมันออก คือว่าแมวออกหมดแล้วนะ
ไม่หู ตะมันมันแข็ง
มันจะใส่แมวออกมีเมดซะ
ปะเพิ่นเท
ตาปลาหมึกมันนี่แมน
นี่ นี่
ปะ
อือหือน่าอร่อยมากมีทั้งเหงื่อมีทั้งน้ำตา แกงปลาหมึกจะอร่อยกว่าแกงปลาหมึกปลาหมึกน้องเล็บจะชอบมาก ที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ใช่
เสียงก็จะเหี่ยวนะครับ
เหงื่อ เหงื่อก็โอ้โหเหงื่อแตกซิกแตกซิกเลยนะคะ โอ้โห พุ่นนะ อ่าฮ่าฮ่าฮ่า จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ข้าวใหม่ข้าวใหม่นะคะเราก็จะเหนียวมากนี่ก็ นวดเป้า ปลาหมึก ตัวเล็กครับตัวเล็ก นั่นคือตัวเล็กแล้วอ๋อแล้วกลับก็
เอาตาออก ก็ ก็จะกรอบ
กรอบกรอบ
ๆส่วนนี้น้องเล็บไม่ชอบนะคะ
ชอบส่วนไหนครับ
ชอบพวกที่เป็นหนวดแบบนี้
ชอบหนวด แบบนี้ เอาไม่โฟกัส เป่าด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะลวกปาก ใกล้จะอิ่มแล้วยังครับ
อิ่มแล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอไว้แค่นี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเล็บด้วยนะครับค่ะสวัสดีครับบ๊ายบายข้าวก็จะเลอะมือไปล้างมือก่อน
<coughs> ข้าวก็จะเลอะมือไปล้างมือนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
เรื่องท้อง